ลิเดีย แมทธิว นำทีมพาครอบครัวเที่ยวทะเล ว่ายน้ำเล่นกันสนุกสนานเลยล่ะค่ะ ครอบครัวที่มีความสุขนั่นก็คือครอบครัวที่ทุกคนรักและเข้าใจกัน อย่างเช่นกับครอบครัวของสาวลิเดียและหนุ่มแมทธิวค่ะ ที่ผ่านเรื่องราวแย่ๆมาอย่างมากมาย โดยทั้งสองคนนั้นออกมาจากโรงพยาบาลได้เจอหน้าลูกๆที่อยู่กับคุณตาและคุณยายในช่วงที่พ่อกับแม่ไม่อยู่ ต้องไปนอนโรงพยาบาลอยู่เกือบเดือนละค่ะ ล่าสุดทางด้านหนุ่มแมทธิวและลิเดียได้พาครอบครัวไปเที่ยวทะเลอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วล่ะค่ะ ได้พาลูกๆลงไปเล่นสระว่ายน้ำกันอย่างสนุกสนาน โดยทริปนี้คุณตาคุณยายก็ไม่พลาดที่จะร่วมทริปไปด้วยค่ะ โดยลิเดียได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมรูปภาพแห่งความสุขว่า สิ่งที่มีค่าในชีวิตไม่จำเป็นต้องมีป้ายราคาแพงๆเสมอไปค่ะ ลองมาชมภาพความน่ารักของครอบครัวนี้กันเลยค่ะ